คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็จะมาแนะนำนิยายวายกลายเป็นซีรีส์ปี 2022 ให้กับทุกคนเนี่ยได้ดูกัน แล้วสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับวันนี้นะครับเลยก็จะมาแนะนำนิยายวายกลายเป็นซีรีส์ปี 2022 ให้กับทุกคนเนี่ยได้ดูกันบอกเลยนะครับว่าอัดแน่นจริงๆนะครับแบบเยอะมากๆอย่างที่เรียนนะครับได้ทำการอัปเดตไปเนาะมีมากกว่า 70 เรื่องด้วยกันนะครับแต่ละเรื่องเนี่ยก็มีโอกาสสูงมากๆที่จะออกอากาศครบเพราะว่าปีนี้นะครับมีบางเดือนที่ออกอากาศแบบจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะแบบอัดแน่นจริงๆแน่นอนครับปีหน้าเนี่ยก็คงจะไม่แพ้กันแน่นอนและหลายๆคนนะครับก็สงสัยแล้วว่าซีรีส์วายเยอะขนาดนี้นะครับมีเรื่องไหนบ้างที่มีการหยิบมาจากนิยายวันนี้นะครับเลยก็เลยรวบรวมมาให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับมีมากกว่า 44 เรื่องด้วยกันก็มารอลุ้นกันว่าจะมีเรื่องไหนยังไงบ้าง มาเริ่มกันที่ใครคืออองชองเตแต่งโดยนายพินต้าแล้วแต่ดาวขั้วฟ้าของผมแต่งโดยพีทพีทพินัยกรรมกามเทพแต่งโดยเดแซ คาจีคิฟแต่งโดยปราบ ไวเวอร์ซ่ารักสลับโลกแต่งโดยจิติเรนบทกวีของปีแสงแต่งโดยจิติเรนเชือกป่านแต่งโดยเลซี่ชิฟ 12% แต่งโดย After Day คุณหมอครับผมมารับวิญญาณคนไข้แต่งโดยฮังกี้เบิร์ด องศาศูนย์แต่งโดยสลิน VR คือเรารักกันแต่งโดยภารวี Love Mechanic กลรักรุ่นพี่แต่งโดยแฟติด ฟิวเจอร์วิศวะสุดหล่อของหมอเป็นเมียแต่งโดยแฟติด 609 Bedtime Story แต่งโดยสาววายลำพันธ์ หอมกลิ่นความรักแต่งโดยไวโอเลตเลน จดหมายคือท้องฟ้า You're My Sky แต่งโดยการทราย ราชาวิหกแต่งโดยชิฟฟ่อนเค้ก คิวตี้พายนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อแต่งโดยแบมแบม พี่เจตคนกลางแต่งโดย Little Bear 96 อย่าเล่นกับอานนท์แต่งโดย Little Bear 96 คุณหมีปาฏิหาริย์แต่งโดยปราบ แอบมองแอบจองรัก Secret Admirer แต่งโดยเจมี่ ค่อยๆรักแต่งโดย Summer December รักนายไมไรแต่งโดยรังสิมันหรือหมอตุ๊ด ลายนักนะรักของมาเฟียแต่งโดยยอนิมคินพอสตอรี่รักโคตรหลายสุดท้ายโคตรรักแต่งโดยแดมี่ ไอลงไหนแต่งโดยโนตกร เฟื่องนครแต่งโดยรอเรือในมหาสมุทร Chain of Heart ตวงธรณีแต่งโดยทีเจทอมมี่ Stalker แอบหลงรักแต่งโดยดาริน เดือนเกี้ยวเดือน The Ambassador แต่งโดยชิฟฟ่อนเค้ก รักวุ่นวายของนายรสแซบแต่งโดยพาวแสงเดือน อาการจะรัก That Tiger I Can't Buy a Hug แต่งโดย Butterfly Effect Coffee Melody เพลงที่รักแต่งโดยเซลิน ทันตัวร้ายแต่งโดย My Secret Love My Engineer มีชอบมีเกียร์มีเมียหรือยังวะแต่งโดยหม่อมแม่ สะพานปูน Patria Voice แต่งโดยกายสุวรรณโรจน์และดีตาพี ศิลปะหลงกลแต่งโดยทีเจทอมมี่ Make a Wish ภารกิจในเทวดาแต่งโดยแซมมอน The Theory Series ประกอบไปด้วยทฤษฎีร้อยเล่มเกวียน ทฤษฎีโลกกลมเขาว่าคือพรหมลิขิต ทฤษฎีรักเศษ1/2แต่งโดยดาลิน ฟ้าลั่นรักแต่งโดยแบมแบม ลาคิวซิน เมนูลับฉบับแก้มยุ้ยแต่งโดยแกนพาย ช่วยหน่อยครับรับมุกหมอที Want to be on your mind แต่งโดยกายสุวรรณโรจน์และลิตาพี และทีอาร์แต่งโดยแซมมอน เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับซีรีส์วายเรื่องต่างๆนะครับที่เรนเดี๋ยวพูดถึงไปเพื่อนๆนะครับชอบเรื่องไหนแล้วก็อ่านเรื่องไหนจบไปแล้วหรืออยากให้เรนหยิบเรื่องนั้นเรื่องนี้ออกมารีวิวนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นั่นเองหวังว่าทุกคนนะครับจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เรนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะบ๊ายบาย